วันสารทจีนหรือภาษาจีนกลางเรียกว่าตงหวังจด วันสารทจีนถือว่าเป็นวันสำคัญที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งวันปฏิทินจีนตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด และยังถือเป็นเดือนที่ประตูนรกเปิดให้วิญญาณทั้งหลายมารับกุศลผลบุญ การไหว้ในวันสารทจีนนั้นจะแบ่งของไหว้ออกมาเป็นสามชุดดังนี้ หนึ่ง สำหรับไหว้เจ้าที่หรือตี่จูเอีย เหมาะสำหรับไหว้ในช่วงเช้าก่อนเก้าโมงเช้า ของที่ต้องเตรียมได้แก่เนื้อสัตว์ที่เรียกว่าซาแซสามอย่าง หรือโงแซห้าอย่าง มีเป็ดไก่หมูปลาหมึกแห้งปลาหรือตับอะไรก็ได้ให้ครบสามอย่างหรือห้าอย่าง ต่อมาผลไม้ก็เช่นกัน สามารถเลือกได้สามอย่างหรือห้าอย่างก็ได้ เช่น ส้ม กล้วย สาลี่ แอปเปิ้ล องุ่น สับปะรด ขนมที่ต้องใช้ตามประเพณี ก็จะมีขนมแข็งห้าใบ ขนมเทียนห้าใบ และสามารถเพิ่มขนมถ้วยฟู ขนมกูช่ายเข้าไปด้วย ส่วนกระดาษไหว้เจ้าจะมีหึงเตี๋ยห้าใบ และกระดาษเงิน กระดาษทองหนึ่งชุด ซึ่งวิธีการจัดโต๊ะสามารถยึดแบบตามรูปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมสะดวกของแต่ละบ้านค่ะ สอง ไหว้บรรพบุรุษ ควรจะไหว้ก่อน สิบโมงเช้า การจัดโต๊ะก็ต้องจัดถ้วย ชาม ข้าว ตะเกียบ ชา และเหล้า ตามจำนวนบรรพบุรุษของเส้นไหว้ก็มีลักษณะคล้ายกับเครื่องเส้นไหว้เจ้าที่ เช่น เนื้อสัตว์ ผลไม้ ขนมแข็ง ขนมเทียน กับข้าวก็ควรจะมีอาหารที่บรรพบุรุษเคยชอบ อาหารแจ อาหารคาวทั่วไป เต้าหู้ทอด ผักต้ม และน้ำแกง รวมกันประมาณสามอย่างหรือห้าอย่าง ของหวานที่จะเพิ่มก็คือซาลาเปาหรือพวกกล้วยก็ได้ กระดาษไหว้ต้องมีกระดาษเปิดทาง กระดาษเงิน กระดาษทอง และเสื้อผ้าพิมพ์กระดาษจำนวนตามบรรพบุรุษ และส่วนประดับต่างๆ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละบ้าน สาม ไหว้ผีไม่มีญาติ หรือว่าไหว้เหล่าเจ๊กเหล่าแปะ หอเฮียตี เริ่มไหว้ตั้งแต่ตอน สิบเอ็ดโมงเช้า และห้ามเกินบ่ายสามโมง จัดพิธีด้านนอกบ้าน หรือสามารถตั้งบนพื้นได้ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีกระถางธูปและเทียนสองชุด ตามด้วยน้ำชาห้าถ้วย เหล้าห้าถ้วย ข้าวสวยห้าชาม และเป็นหม้อหุงข้าวสักหม้อหนึ่ง มากกว่าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละครอบครัว กับข้าวก็ควรจะมีห้าหม้อ หรือตัดออกมาเป็นถ้วยใหญ่เพื่อใส่ชามแยกไว้ เนื้อสัตว์ก็มีเป็ดไก่หมู ส่วนขนมจะมีขนมเทียน ขนมถ้วยฟูอย่างละห้าอัน ผลไม้สามอย่างหรือห้าอย่างก็ได้ เหมือนไหว้บรรพบุรุษหรือกระดาษไหว้ก็เช่นกัน แต่ที่ไม่เหมือนก็คือก่อนที่ทำพิธีไหว้ต้องปักธูปทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น ของคาว อาหารต่างๆ และผลไม้อย่างละหนึ่งดอก ยกเว้นน้ำชาและเหล้ากระดาษไหว้ ก่อนจะไหว้ต้องปักธูปไว้หน้าบ้านก่อน แล้วเชิญวิญญาณมากินข้าวที่บ้าน แล้วปักข้างๆบริเวณบ้านให้ทั่วๆ แล้วที่เหลือมาปักกระถางธูปห้าดอก และปักกับข้าวทุกอย่าง ที่กล่าวมาเบื้องต้นนี้บางครอบครัวอาจจะมีพิธีการไหว้ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและสะดวกของแต่ละครอบครัว